ตอนนี้จะเป็นที่แบบแถวกึ่งกึ่งคล้ายๆ food court นะทุกคน นี่ ร้านอาหารจะยังเปิดไม่ครบนะ มีริมเล่าโง่แล้วก็มีเกียวโตราเมนฮา ฮะชิคเก้น บุนตงกี่ บีบิมบับ เมื่อกี้มีร้านแบบขายเฟอร์นิเจอร์ญี่ปุ่นด้วย นิโตริ มีสตาร์บัคอยู่ไกลๆตรงนู้น แล้วก็มีบูส อ่ะ ไป ในระหว่างที่ดิฉัน survey ไปด้วยนะทุกคนนะ ทุกคนก็มาดูไปด้วยด้วยกันนะจ๊ะ อันนี้ร้านขนมปังอะไรนะ White Story นะ White Story ก็มี White Story ที่นี่ มีเทศกาลฮาโลวีนด้วย อ๋อ อันนี้แบบ เอลิเบเกอรี่ก็คือไอ้พายแอปเปิลที่อร่อย มีทิมฮอร์ตันด้วยนะคะทุกคน ตอนนี้ก็มีบูธนะมาออกตุ๊กตงตุ๊กตาน่ารัก พวกงานคราฟต์งานอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปหาร้านของกินก่อน เพราะว่าหิว อันนี้ร้าน Home Bake Home Bake ขนมปังนะจ๊ะ ตรงนั้นเป็นพวกร้านขายยา อันนั้นอะไรอ่ะ ร้านขายยาแล้วก็เป็นร้านสะดวกซื้อ อ๋อ เดินทางไปเอ่อสถานีลุมพินีนะทุกคน แล้วก็ไปออกถนน พระรามสี่ได้ อ่ะต่อ อันนี้ก็เป็นบูธงานคราฟต์ที่มาออก น่ารักนะ น่าเดิน น่าเดิน น่าชม น่าช้อปปิ้ง แต่ตอนนี้จะต้องกิน อุ๊ย นี่ เอาไง เอาไงดีแม่ หรือว่าไป เราต้องไปหาของกินนี่ วันนี้เรามาเพื่อสิ่งนี้ค่ะ ดิฉันมาเพื่อเนี่ยค่ะ เค เอฟ ซี เนี่ยค่ะ
นี่คือไปซื้อแล้วก็มาแลกเหรอคะ ใช่ค่ะซื้อสองร้อยห้าสิบนำบิลใบเสร็จมารับตรงนี้ได้เลย
อ๋อ โอเคค่ะ อันนี้เซเว่นเส้นนะทุกคน อันนี้เป็นมูจิ one two two อันนี้ร้านกาแฟทุกคน ตรงนี้ก็เป็นร้านพาคามาล่านะ Coffee Roaster ร้านกาแฟเหมือนกัน มูจิใหญ่มาก แล้วก็มีเซเว่นอีเลฟเว่น นี่คือมาตอนนี้คือเวลาสิบโมงกว่าๆเท่านั้นนะทุกคนคือแบบ แต่คนก็เริ่มเยอะแล้วนะ นี่ค่ะ ตรงนี้มีร้านอาหารที่ยังไม่เปิดอีกเพียบเลยอะ แซบนิรันดร์ coming soon ตรงนี้ดูเป็นร้านอาหารไทยปะ มีร้านนี้เปิดแล้ว ซาฟรานวัน อาหารอินเดียนะคะอันนี้อินเดีย ฝั่งนี้ก็มีร้านมิชลินมาเปิดด้วยเนี่ย ตรงชิน ตรงชินญี่ปุ่น ลัคกี้แพนด้าก็มีอาหารจีนตรงนั้นยังไม่เปิด แซบอีลี่เปิดแล้วทุกคน ฮาซู ฮาซูคืออาหารปิ้งย่างเกาหลี อันนี้โอจุยส์ โอจุยส์เปิดแล้ว อันนี้ร้านอาหารอิตาเลียนยังไม่เปิดจ้ะ สปาเกตตี แล้วก็อันนี้ Coffee and Farm Coffee Farm Cloudy Coffee Farm ดูเป็นร้านแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะทุกคนอันเนี้ย อ่ะดู Coffee Farm คือขายแบบ everything about coffee นะแน่เลย นะ เนี่ย Drip Coffee ใครสายกาแฟ อ๋อ แต่มีอย่างอื่นด้วย อันนี้หมึกเทมปุระรสเลมอน เลิศ ตรงนี้มีแต่ร้านกาแฟทั้งนั้นเลยอะ Rice Salt เพียบๆไป สรุปร้านที่เราหายังไม่เจอ อุ้ยมีข้างบน
มันต้องไปชั้นบนด้วยอ่ะ
อันนี้ไง ขึ้นบันไดเลื่อน
อันนี้ไปแควร์แต่ว่า ร้าน ขึ้นไปก่อน
นี่ไงขึ้นไปได้ไหม มันจะเดินเชื่อมได้ไหม
มันน่าจะไปเชื่อมได้แหละ
อ่ะ เดี๋ยวขึ้นไปดูชั้นบนทุกคน เดินขึ้นบันไดเลื่อนขึ้นมาทุกคน เมื่อกี้เขามีป้ายโฆษณา King Power ด้วยแหละ ตรงนี้เป็นลาน ลานพระอาทิตย์ที่มี Starbucks Reserve และจิมทอมสัน เธอเราถามเขาไหมว่าร้านแล้วตกลงเราไปเราจะกินร้านไหนอ่ะ อันนี้ร้านอาหารชื่อสโมสร น่าจะเป็นร้านอาหารนะ โกปีเฮียไก่ โอ้ สวยสวยสวย อันนี้สวยมาก เรือนสีเขียวเขียวขาวขาว อิซากายะ ตรงนี้จะเป็นแบบ Hungry Guide นะทุกคน หิวให้มาดูกระดานนี้จะได้รู้ว่าร้านไหนอยู่ชั้นไหนบ้างนะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวขอไปดูก่อนนะจ๊ะ เนี่ยโกปิ เฮียไถกี อาหารเกาหลีก็ยังไม่เปิด บริกส์ บริกส์เปิดแล้ว ตรงนั้นเป็นลานขายเสื้อผ้าสุดทางทุกคน บริกส์ร้านเขาน่ารักนะ อืม นี่นะคะ ชั้นสามนะ ตึกพาเลทนะทุกคน ชั้นสามจะเป็นพวกร้านอาหาร ตึกพาเลทนะคะ ย้ำตึกพาเลทเป็นโซนร้านอาหาร มี บี เอช ซี Chicken อันนี้ก็ดัง ไก่ ไก่เกาหลี ไก่ทอด เออ แล้วก็มีซูชิโร่อยู่ข้างๆกันนะทุกคน แล้วก็มีจินเจอร์ฟาร์ม อันนี้อีสานโซ คือแบบ ยอด แล้วก็มีอะไรอีกอะ อะไร อ๋อ คำหนึ่งคำตาล เออ อยากกิน อยากกิน เดี๋ยวรอกินข้าวก่อน สารพัดไทย เออ มีของที่ระลึกไทยต่างๆ Ginger Farm Kitchen อันนี้ก็ร้านจากเชียงใหม่นะทุกคน ใช่ไหม อันนี้ก็คือร้าน Ginger นะทุกคน บรรยากาศดีๆเหมือนเดิม น่ารัก Ginger Farm นี่
ในส่วนของชั้นสองนะคะ จะเป็นร้านปลอดภาษีของ King Power นะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกร้านเครื่องสำอางนะ ส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องสำอางนะคะ มีโซนนาฬิกาบ้างนะคะ แล้วก็มีโซนเอ่อแว่นกันแดดนะคะ ซึ่งแว่นกันแดดตอนนี้นะคะ มีโปรโมชั่นลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกชิ้นนะคะ ทุกคนแล้วสามารถนำออกได้เลยนะคะ ไม่ต้องมีไฟล์บิน เป็นสินค้าป้ายฟ้าค่ะ ใครว่างๆก็ลองมาเดินดูนะ ถึง ห้า พฤศจิกายนเท่านั้นค่ะแผนกแว่นตาของทาง King Power นะคะ จะเดินลงบันไดเลื่อนจากแผนก Beauty ลงมาหนึ่งชั้นนะคะ ก็จะมีแว่นตาแบบหลากหลายแบรนด์มากค่ะทุกคน มีบาลองด้วยนะ เอ้ยถ่ายรูปมาไม่ได้เยอะนะคะ แต่ก็อันนี้เป็น sample บางอันที่ถ่ายมานะคะ ก็ใครว่างก็ลองไปดูนะคะ คุ้มมากๆเลย เดินไปเดินมาก็มาเจอร้านนี้นะคะไหนชื่อนะคะ เป็นร้านน้ำปั่นเนาะเออไอเนี่ยชีสเขาที่เป็นสตรอเบอรี่ชีสอร่อยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ทุกคนแล้วร้านนี้เขาก็มีพวกแบบเบเกอรี่ขายด้วยนะ อร่อยค่ะ คลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวไว้เอ้ยไปเดินใหม่ เดี๋ยวจะจัดเรียงให้ดีกว่านี้นะคะ ทุกคนเอาไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ บาย